สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nature Space ดาวพุธ ดาวเคราะห์ดวงในสุดของระบบสุริยะ อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์ที่สุด จึงรับรังสีของดวงอาทิตย์เข้มข้นที่สุด มีอุณหภูมิพื้นผิว ด้านกลางวันร้อนดังขุมนรกถึง สี่ร้อย องศาเซลเซียส แต่ทราบหรือไม่บนดาวพุธมีน้ำแข็งด้วย แม้พื้นผิวดาวพุธจะถูกแสงแดดแผดเผาจนร้อนจัด แต่บริเวณก้นหลุมอุกกาบาตใกล้ขั้วดาวที่ไม่เคยได้รับแสงแดดเลย มีอุณหภูมิหนาวจัดตลอดปีถึงติดลบ สองร้อย องศาเซลเซียส หากบริเวณนี้ได้รับน้ำจากที่ใดที่หนึ่ง ก็จะกลายเป็นน้ำแข็งขังอยู่ที่ก้นหลุมนี่เอง นอกจากดาวพุธแล้ว ดวงจันทร์ของเราก็มีน้ำแข็งบริเวณขั้วเช่นเดียวกัน การสำรวจทั้งจากเรดาร์บนพื้นโลกและจากยานอวกาศ ก็ยืนยันว่ามีน้ำแข็งบนขั้วดาวพุธและขั้วดวงจันทร์จริง นักดาราศาสตร์เชื่อว่าน้ำที่มาเติมลงในก้นหลุมที่ขั้วดาว มาจากดาวหางและดาวเคราะห์น้อย น้ำเป็นสิ่งที่พบได้ทั่วไปในดาวหางและดาวเคราะห์น้อยอยู่แล้ว เมื่อวัตถุเหล่านี้มาชนบนดาวพุธ ก็จะทิ้งน้ำเอาไว้บนพื้นผิว หากชนบริเวณที่มีแดด ก็จะคงระเหยไปหมดในเวลาอันรวดเร็ว แต่หากชนบริเวณใกล้ขั้วดาวแล้ว น้ำจะถูกกักไว้ในแอ่งอันมืดมิด และหนาวเย็นตลอดกาล แต่เมื่อไม่นานมานี้ นักดาราศาสตร์คณะหนึ่งกล่าวว่า นั่นไม่ใช่ที่มาของน้ำแข็งทั้งหมด ยังมีอีกส่วนหนึ่งที่มีแหล่งกำเนิดต่างออกไป ย้อนหลังไปในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นักวิทยาศาสตร์กลุ่มหนึ่ง พบว่าอนุภาคประจุไฟฟ้าจากลมสุริยะ ที่พัดมาทำปฏิกิริยากับออกซิเจนที่อยู่บนเม็ดฝุ่นบนดวงจันทร์ ทำให้เกิดไฮดรอกซิลขึ้นได้ ไฮดรอกซิลเป็นสารประกอบชนิดหนึ่ง ที่มีโมเลกุลประกอบไปด้วยไฮโดรเจนกับออกซิเจนอย่างละหนึ่งอะตอม ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด แบรนด์โจนกับทอมัส ออเรนโด จากจอร์เจียเทค ได้ศึกษากระบวนการนี้ โดยให้ข้อมูลจากยานเมสเซนเจอร์ ร่วมกับการสร้างแบบจำลองด้วยคอมพิวเตอร์ ทั้งคู่ได้เผยแพร่รายงานการวิจัยที่แสดงว่าความร้อนจากดวงอาทิตย์ไม่เพียงทำให้เกิดไฮดรอกซิลบนดวงจันทร์แล้วยังทำให้เกิดน้ำขึ้นเล็กน้อยอีกด้วย กระบวนการนี้เกิดขึ้นได้บนดาวเคราะห์น้อย ดาวพุธ หรือวัตถุใดๆ ก็ตามที่พื้นผิวรับลมสุริยะโดยตรง บนดวงจันทร์ น้ำจากกระบวนการนี้มีไม่มากนัก เพราะอุณหภูมิไม่สูงมาก แต่ดาวพุธซึ่งมีอุณหภูมิพื้นผิวด้านที่หันเข้าหาดวงอาทิตย์สูงถึง สี่ร้อย องศาเซลเซียส ผลของกระบวนการนี้จะให้จะเห็นได้ชัดเจน บนพื้นผิวของดาวพุธมีส่วนผสมของแร่ในกลุ่มไฮดรอกซิล เมื่อได้รับความร้อนสูงจากดวงอาทิตย์ จะทำให้โมเลกุลแตกออกเป็นอะตอมเดี่ยว ต่อมาอะตอมเดี่ยวจับกันเป็นโมเลกุลน้ำและไฮโดรเจน ซึ่งหลุดลอยขึ้นจากพื้นผิว โมเลกุลน้ำที่เกิดขึ้นอยู่ได้ไม่นาน เพราะพลังงานแสงอาทิตย์ทำให้มันแตกสลายไปอีกครั้ง แต่หากกระบวนการนี้เกิดขึ้นใกล้กับแอ่งที่มืดมิดบริเวณขั้วดาวพุธ โมเลกุลน้ำที่เกิดขึ้นก็จะรอดจากการถูกแผดเผาและตกลงสะสมเป็นน้ำแข็งที่ก้นแอ่ง โจนได้ประเมินว่ามีน้ำแข็งบนดาวพุธที่เกิดขึ้นจากกระบวนการนี้อยู่ประมาณ หนึ่งพันสิบสาม กิโลกรัม หรือกว่า หนึ่งหมื่น ล้านตันภายในช่วงเวลา สาม ล้านปี คิดเป็นสัดส่วนประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำแข็งที่พบบนดาวพุธทั้งหมด